สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับ คนโคกรถไถทองຄໍานะครับผม เจออีกแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่โบ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไร เอ้ย โอ้โห140เอ้ย บ้าไปแล้ว <laughs> โอ้โห นี่นะครับผม โอ้120เออควันไหลควันไหล เอ้ย120เอาไม่อยู่แล้วนะครับผม ตอนนี้ควันท่วมไปแล้วนะครับ เอ้ย <laughs> ครับ
หลายแดด หัวมันมันเหนียวมันหลายแดดอะ
อ๋อ มันเหนียว มันเปอร์เซ็นต์แป้งเยอะมากนะครับท่านผู้ชม นี่นะ ยังเหนียวนะครับ โอ้อย่างนี้เครื่องยนต์ สูบเดียวรับมือแทบจะไม่ไหวนะครับผมดูนะ เอ้ย สะพานไหม้ไปแล้ว <laughs> หมดแล้ว โอ้สั่นทั้งคันนะครับ สะพานไหม้แล้วไหม้แล้ว เอ้ย เอาไม่อยู่นะครับผม <laughs>
เหนียวมากมันไหลแดด มันเหนียว
โอ้โหดูหัวมันนะครับท่านผู้ชม
หัวใหญ่แล้วแย่งกันลงมันแย่งกันลง
หัวเราขาเลย แล้วมันเป็นไรเนี่ยมันไม่ยัดเหรอ
คือว่ามันเหนียวใบโม่มันใหญ่ผมทำใบโม่เนี่ยมาใหญ่กว่าเขา
อ๋อ
มาใบกับมาใหญ่กว่าทุกคัน
อ่า
ก็เลยโม่ลำบากกว่าคนอื่นเวลาที่เจอมันเหนียวแต่ถ้าเจอมันไม่เหนียวมันจะลงไว
อ๋อ อ๋อลงไวกว่าเขาอ๋อ
ครับคนอื่นอ่ะจะใบประมาณแค่28 นิ้วหรือ 26 นิ้ว
อ่า อ่า
แต่ของผมเนี่ย32 นิ้ว
โอ้ใหญ่มาก
เล็กกว่าโม่ลานที่เขาใช้เครื่องสี่สูบประมาณ10 นิ้วหรือประมาณ7 นิ้วประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ อ๋อคือเป็นสเปคของสี่สูบ คือใกล้ๆของสี่สูบแต่ว่ามาใช้กระสูบเดียว
ใช่ ครับ
ปัญหาที่เกิดคือโม่ไม่ลง
คือมันเหนียวแล้ว
<laughs> อ่าครับ
อันผมนะครับทิ้งไม่ได้ครับ
ตือป้อยไก่
คือว่าไก่อาจารย์ผมเนี่ยถ้าผมมีผมคงไม่มีเนี่ยเจอ
ถือว่าไกล
<laughs>
มันเหนียวนี่ผมตายครับ
อ่า
มันเหนียว
งัดกลับคืนอ๋อ
ครับเลยต้อง งัดคืนให้มันออกตัวได้ครับ
เอ้ยระวังหัว อ๋อนี่นะครับผม
เกือบโดนแล้วครับเมื่อกี้ ผมมาเกือบโดนแล้ว
<laughs> จะรู้ตื่นไปไก่
ไม่ไก่เคาะหัวแล้ว
<laughs> ใส่สะพานคืน เมื่อกี้ได้สายพานไหมเลยนะครับ
เนี่ยครับเที่ยวละ100 กว่าบาทกว่าจะได้ครับ
เดี๋ยวแล้วเท่าไหร่นะ
เที่ยวละ100 กว่าบาทอ่ะ
<laughs>
นี่ประมาณไม่เกิน100
โอ้
140 150 บาท
อ๋อครับ
ต่อเที่ยวนะไม่ใช่ต่อตันนะ
แล้ววันนึงเรา
ต่อเที่ยวเลย
อ๋อ
ได้กี่เที่ยวครับ
ฟังดีๆนะต่อเที่ยว
ครับ
วันเราได้ประมาณกี่เที่ยว
ถ้าเอาแบบว่า อันนี้ถ้าโม่ไม่10 กว่าปีนี่ไม่กล้าใส่แน่นอน
ครับ ครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอ้ย เอาอีกแล้ว เอ้ย เรียบร้อยอีกแล้ว <laughs> ไม่ไหวนะครับผม โม่ใหญ่นะครับ <laughs> คือเอาใบพัดของรุ่นสี่สูบมาใส่กระสูบเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอมันง่ายๆหมูหมู จะลงไวก็จริงนะครับตามที่เขาบอกนะ แต่ว่าถ้าเจอมันหัวใหญ่อย่างอันนี้
นี่คือ
ลงช้า
มันดีใช่ไหม
แล้วก็อันนี้
มันแป้งดีครับแล้วก็
เรามาดูทางนี้หน่อยนะครับ โอ้ทางนี้เยอะเลยนะครับผม เอ้ยเต็ม นี่ โอ้ทางนี้สักที <laughs> สวัสดีครับ <laughs> เอ้ย ทางนี้สักทีล้วนๆนะครับผม <laughs> คูโบต้าเมื่อกี้ได้ยันมานะครับผมมาดูคูโบต้าบ้าง โอ้คูโบต้ากินนิ่มเลยนะครับ เราจะมีคนรู้จักพี่สันสักคนหรือเปล่า ไม่น่าจะมีนะไม่มีใครทักทายเลย <laughs> เอ้ย เอา โอ้แรง <laughs> ยังไม่ได้ทักทายกันเลยนะครับผม อันนี้ไม่รู้จักนะ เอ้ยอาที เอ้ย <laughs> สตรีล้วนๆเลย สวัสดีครับ <laughs> มาดูข้างหลังหน่อยนะครับ ทางนี้หัวไม่ค่อยใหญ่นะครับลงง่าย สุดยอดไปเลยนะครับผม อู่ช่างเพชรลานสักนี่นะเบอร์โทรนะครับผม เบอร์โทรคนทำสาลี่นะครับ ช่างเพชร เอ้ย ฮะ โอ้สุดยอดมาก <laughs>